สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ก็ FC นะคะ ได้บอกให้เจ๊ตังมาติดตามตัวเลขแนวทางของลูกกรอกแมวนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านของป้ารำนะคะ หน้าร้านของป้ารำนะคะ ก็ขายของเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะคะ ส้มตำรสเด็ดรสแซ่บนะคะ น้ำหวานๆเย็นๆนะคะ ลูกชิ้นนะคะ อาหารเครื่องดื่มนะคะ ก็มีขายนะคะ ที่ร้านป้ารำเนาะ ตอนนี้รอป้ารำอยู่นะคะ พอดีป้ารำขายของเป็นพวกไอ้ปิ้งย่างขายหมดแล้วค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะ อาจจะไม่เห็นปิ้งไก่อะไรนะคะ เพราะว่าขายไปหมดแล้ว ก็เหลืออยู่แค่นี้นะคะ ขายของดีมากนะคะ ถ้าได้ลูกกอกแมวนะคะ ก็จะเป็นเครื่องรางเนาะ ของขลัง ของนำโชคนะคะ วันนี้ป้ารำบอกว่าลืมเอาไข่ออกมา ก็เลยขายไม่หมดนะคะ <laughs> เจ๊ตังซื้อสองลูกค่ะ <laughs> ได้ขายสองหน่วยป้ารำ เจ๊ตังซื้อให้สองหน่วย
โอ้ย แต่แม่นเอามาแต่เช้าเลย หาแนวสิขายให้เขาก็บ่มีบาท
ค่ะ ปิ้งไก่ขายจนเบิดพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายจนว่าจะได้ก็ลืมเอาไข่ออกมาขายบ่
เออ ลืมไข่
แม่นสั่นขายเบิดติ
เออ บ่เห็น บ่ได้ไปเปิดรถนำลาวฟ้าว
ค่ะ
คนมุงหลายบัดฟ้าว
ก็ค่าแต่ขายปิ้งไก่เนาะ ลืม
แม่น โอ้ย คือลม
แท้ จะได้เอาแนวปกบ่ เอาแนวอันทับไปบ่
โอ้ย กะทับ
เอาหยัง เอาเคียงบ่
เออ นั่นนะ เอาอันมีด
เอาอันใด
เอามีดพุ้น
ฮะ
มีดนะเออ
นี่บ่
เอามาสองดวงเลย
มันอยู่บ่ล่ะฮะ
อยู่ มันบ่ได้ลมแฮง
อยู่บ่
เออ ใช่ค่ะ โอ้ย เสียดายเด้อนะ เขาทิพย์มาจุดให้ว่า
ทิพย์จุดให้
เสียดายเด้ ว่ามันไปบางย่านเด้
บ่ ปกติว่าจะให้เขาทิพย์จุดให้เนาะค่ะ
แม่น เอฟซีเพิ่นจะให้เขาทิพย์จุด
เพิ่นอยากให้เจ้าของแมวจุดให้เนาะ
เออ
ร้องเพลงกับม่วนม่วนได้เจ้าของแมวพี่น้อง เจ้าของลูกกอกแมวนะคะท่านผู้ชม ก็จะได้ดอกไม้งามบ่คะ
งาม
งามอยู่นะคะ
งามอีหลีเนี่ย เราเก็บมาสองสามเทื่อเราเก็บมา
ใครเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ตังกับป้ารำด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ เนาะปะ ถืกผิดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
เฮ็ดจะได้เนาะ ตาบ่เห็นผู้ใดก็ได้
มาจะเอาไปใส่ให้ปูอยู่
ผู้ใดยังบ่มีโชคนะครับ มื้อนี้ก็ขอมีโชคด้วยครับ เด้อ งวดที่ผ่านมาลูกกอกแมวเขียนให้นะครับ 557 นะครับ
นี่จะได้คือ ตื่นบอกคือหมดเดี๋ยวเอาเข้าไปแล้วมันเป็นไง
งวดที่ผ่านมาไม่เข้างวดนี้ขอให้เข้าขอให้แตกสามตัวเด้อ
อีหลีมื้อนี้ควักงาม
เนาะ
เดี๋ยวจะไส้กลางนะครับไส้ใหญ่ไปอยู่สมุทรสาคร
เหลือแต่พารวยนะคะ จับไปก่อนจับไปก่อนค่ะ
เข้ามากับสาธุนะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับเด้อ ตำราววันนี้นะครับกับลูกกอกแมวคุณป้ารำน้องข้าวทิพย์นะครับ
จุดเลยบอก
จุดเลยครับ
เขาเขา
งามๆเลยเออลูกเด้อ เจ้าของไปอยู่กับแม่นี่แหละสิจุดมันคือเก่า
น้องข้าวทิพย์ก็จะไปโรงเรียนนะครับไว้ให้คุณป้านะครับ คุณจุด
ทางแม่เซียน
ข้าง
ลงครับ ลงลงรางอะป่ะ
เรานี่นะได้เยอะ ได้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 ซอยกันขังพี่น้อง เอาเด้อขอให้สามตัวแตก ขอให้ FC มันหมานเด้อ ขอสามตัวแตก10บ้านซาหาบ้านเด้อ ให้น้องแมวนะคะ ขายของกระเบิดแล้ว ให้ได้โชคได้มื้อนี้
โอ้ยก็ขายดีคือจังซี่ก็อยากขายอยู่แล้วล่ะ
ขายดีแบบนี้หมดซุมื้อสิเนาะ
ก็เบิดอยู่แต่มันหมดสากันเบิดเร็วจังซี่
บ่แม่นคิดฮอดน้ำผ้าบ่
<laughs> คิดหอนน้ำผ้าเนาะ
เออ
เลยแต่ผ้ารวยบ่มีหมู่เดี๋ยวก็ออกมาอีกแล้ว
น้อยเพิ่นน้อยใจวะเนาะ นำมาแม่เนาะนำมาน้องนำมาเนาะ
อืม
เพิ่นก็ว่าสิบ่ลืมดอกคันว่าอันไปอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นโศกเพิ่นหมานเพิ่นสิคิดฮอดคิดถึงคือเก่าหั่นล่ะ สาธุสาธุสาธุค่ะ
สามเจ็ดตรงเด้อมื้อนี้นะ พารวยเด้อสมชื่อสมเสียงเจ้าเด้อก็คือจะรวยรวยสวยอยู่มื้อนี้เจียน
ดอกไม้ก็งามๆนะครับ ผู้ใดครับมากับสาธุนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ไปตามราวกับลูกกอกแมวของคุณป้ารำน้องข้าวทิพย์นะครับ เย็นนี้นะครับ ในวันศุกร์ ที่ 21
ตัวแรกคือเลข 8 เนาะ ป้ารำเนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นเขียนให้ชัดเลย ขนาดแนมไกลๆยังเห็นชัดเจนเลย
ชัดตลอดเนาะมีเลข
ครับ
7 เลขเดียวมื้อนั้นเนาะ
แม่นครับ แม่น
เฉพาะจะว่าเป็นเลข 1
เอ้าวะ
ของยายนุชก็เลข
เป็นเลข 1
ของยายนุชก็มีเลข 8 เดี๋ยวเด้
เดี๋ยววันศีลพอมันขึ้นไปจุดให้พ่อเราก่อน สิให้เราเอาไปขอคือเจ้าลองไป บ่เคยขอเราจักเทื่อ
สาธุ สาธุเด้อ
เออ ทั้งข้อยก็บ่ได้เคยฝันจักเทื่อ ก็ยังว่าอยู่ ฝันเทื่อเดียวน่ะออกจนว่าเบิดสุโตเลขรถเราน่ะ เบิดสุโตเลย 6779
ไปสามตัวตรงเลย
เออ 6779 มันยังมาอัน โอ้ บ้านเลขที่เฮือนอีก เอาเจ้าว่า บ้านเลขที่ 100 เป็นเลข 0
ค่ะ อ่ะ รอลุ้นตัวที่สามนะคะ
ฝันว่าแม่วงจันทร์ตาย
ครับ
เฮ้ย อายุอีแม่ 77 เขาละถืกหมดเฮือนหมดซาน
บ่
ผู้ละ 30,000 40,000
ผู้ใดฝันนี่
ตาสุปัน
เอา
ตาสุปันมันก็ฝันแม่น
ตาสุปันว่าวงจันทร์ว่ะ มาฝันว่าแม่ตัวตาย คนก็หลายอยู่เฮือนตัว โอ้ย แต่เฮือนก็ถืกเลขเมืองเฮือนบาดมันว่า
คือว่าอันแฟนป้ารำนี่เพิ่นฝันพี่น้องเนาะ ฝันในงวดที่ผ่านมาเนาะป้ารำ แม่น ฝันว่าจะใดก็ป้า
เราฝันว่ายายลับตาย ว่ายายลับน่ะอายุ 77 ปี
ป๊าด
วงจันทร์ว่าอันแม่ข้อยน่ะ 77 จังได๋ก็แต่เฮือนข้อยถืกเลข
ค่ะ
โอ้ย ไปซื้อมันถืกเบิด
ก็เลยพากันซื้อ 77
เราซื้อ 77
ถืกเบิดเฮือน
ถืกหมดเฮือน
แต่ว่าตาสุปันนี่เราก็ฝันแม่นเนาะ
มันแม่นเด้
แล้วก็เราซื้อตัวใดเราก็ถืกเอาเนาะ แต่ว่าเราหั้นสิบ่ค่อยซื้อแม่นบ่ ปกติ
แต่เฮือนนี่บ่ค่อยเล่นเลขว่ะ
ค่ะ แต่ว่างวดนั้นเราถืกเลขอะไรสามตัวแม่นบ่
สามตัวเราได้อันนั้น
เจ็ด อิหยังก็ 779 บ่
ทะเบียนรถเลย
ทะเบียนรถแหม
แม่น
ถืกเลขรถ
6779 ทะเบียนรถเรา
ค่ะ งวดนี้ งวดนี้เด้ป้า
เราบ่ได้ฝันงวด
บ่ เรามักตัวใดบ่ เราเว้าสู่ฟังบ่คะ
บ่ได้เว้ากัน
แน่
ตื่นมาบ่ได้เว้า
เว้าได้อยู่บ่ ไปเว้ากันแน่ อยากรู้จัก <laughs> ตัวใด
สำหรับตัวเลข
ซิมเบิ่งแหน่เด้อค่ะ
ของลาวนะครับ ของลูก
ซิมแล้วเบิ่งแหน่ เผื่อ FC ถาม
สิบอกละอันลูกสาวเราโลด
บ่ โอ้ โอ้ จะถามแน่เนาะ
อันบอกกันเขาทิพย์น่ะ
โอ้ บอกเขาทิพย์บ่
แม่น
ค่ะ ค่ะซั่นเดี๋ยวอันสิให้อัน FC สิรอได้ฟังสิ ถ้าแม่นว่าเจ้าได้ยินมา เจ้าก็ถามอันเขาทิพย์แน่ว่าได้ตัวใดสินะ ว่าเรามักตัวใด บ่เราบ่อยากออกกล้องเนาะเราก็บ่อยากอันนั้นเนาะ
เออเราหอดบ่ค่อยเราเป็นคนบ่มักเว้าเนาะ
เพราะว่าคันเฮาไปถามนี่ย้านเลขมันบ่เข้าต้องให้อันไทเฮือนถามแหม
แม่นครับ
มันแบบตื้นๆจังใดเด้มันเป็นเด้
ทั้งเราคนบ่เคยเว้านี่แหละเคยบ่เคยปาก
ค่ะ
ชัดเจนนะครับลูกกอกแมวนะครับ ไปตำลาววันนี้นะครับ ตัวแรกเป็นเลข8นะครับ ตัวที่2เป็นเลข2นะครับ82นะครับ
82อะไรคะ
อ้าว บ่แม่นเป็นหยัง
เดี๋ยวมา
82
บาบาดนี่คือหัวไปทางนั้นบาด
ครับ
827บ่คือ821คือ 3บ่
จังว่าก็บ่
บ่แม่น3บ่ปะลำ
บัดชัดเจนแต่เด้อบาดนี่นะตัวไต
ต้องเป็น3แน่ๆเลยเจ๊ตังว่าพี่น้อง
หัวมันไปจังซั่นบ่
เมื่อคืนไปขอปวงดำ ขอรัฐบาลไทยเป็นวันพระ
ได้บ่มันพาบ่เมื่อคืน
ครับก็จังว่าเป็นวันพระวันดี
โอ้ยเลข3อีหลีเจ็ดตัง
มัน
832
576ของปูองค์ดำนะครับ576รัฐบาลไทยว่าเป็นเลข3นะครับ832โอ้ย 823
ไปว่า จะไป อันนี้ไปขอขามไก่มือจังพอ
เนาะ เนาะ
อ๋อรัฐบาลไทยมั้งครับ
มันจังบ่ แม่น
ใกล้ๆมือค่อยขอเลยแม่นบ่
เออ
ครับ
แมน
มันจังบ่อั่นสับสนกับตัวนี้
จะ ยังบ่ลืมนะครับเนาะ
แม่น
เอาเล่าสะก่อนเนาะป่าเนาะ
เอาเล่าไปเรื่อยๆซะก่อน
แต่ว่าถ้าเฮาใกล้ๆมือจังเอาคือเก่าเนาะ
ว้าคือชัดเจนแต่ไอ้เซียนมื้อนี้ชัดเด้อ
ชัดชัดครับ แม่นแม่นครับแม่น
ป้าเตกงามงามค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เออ พารวยเอ้ยให้ถูกเด้อมื้อนี้ลูกเอ้ยแตกแน่เด้อ
ถ้าคิดฮอดพารวยก็ให้แตก3ตัวเด้อ โอ้คัดคิดฮอดน้ำมาแม่เนาะอันอ้ายคือน้องน้ำมานี่
อ้ายหมู่เด้อตัวนั้นน่ะ
โอ้อ้ายน้ำมา
อ้ายใหญ่
อ้ายใหญ่ผู้ที่ 3 2อันนี้เออ
ไปอยู่สมุทรสาคร
คันว่าคิดฮอดอ้ายน้ำมาเด้อให้แตก3 ตัวเด้อพารวย
น้องเล็กไปอยู่นนทบุรี ไปอยู่คนละจังหวัด
ลูกกอกพารวยนะคะตอนนี้ก็มีลูกกอกพารวยนะคะแล้วก็ น้องแมวนะเนาะปลาล่ำเนาะ
ก็ให้ถือได้แม่มันนั่นหมดแล้วได้อันหัวอาหารนั่น
มีน้องแมวนะคะ ว่าอาหารหมดแล้วเด้อเอา3ตัวเด้อบ่มีอาหารกินเด้
สามตัวตรงได้ลูกเอ้ยมื้อนี้น่ะ
บ่มี
แม่มันสั่งอยู่
หัวอาหารกินเด้เนาะป่าเนาะ
ครับ เผื่อ FC เป็นโชคดีนะครับเนาะครับ
บ่กินเลยอันนั่น พวกปลาทูปลาน่ะบ่กินกินหัวอาหารอย่างเดียวแม่เพิ่นเดียวนี่
โอ้
โอ้ยข้อยว่ากูเป็นแล้วแนวนี้
ค่ะ เอา ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ